สุวรรณภูมิแผ่นดินทอง เกิดเป็นคน ควรมีความเพียรพยายามอยู่ร่ำไป จนกว่าจะประสบผลสำเร็จ นรชนผู้มีปัญญา แม้ประสบทุกข์ ก็ไม่ไร้ซึ่งความหวัง พระพุทธเจ้าตรัสเล่าถึงเรื่องราวในอดีตชาติของพระองค์ เมื่อครั้งเกิดเป็นพระมหาชนก มีปณิธานอย่างแน่วแน่ที่จะบำเพ็ญวิริยะบารมี อย่างตั้งใจอย่างเด็ดเดี่ยว ที่จะมีความเพียรพยายามเพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จ แม้จะได้รับความทุกข์ยากลำบากขนาดไหน หากยังไม่ประสบผลสำเร็จ จะมีความเพียรพยายามต่อไปไม่ย่อท้อ มหาชนกปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก